สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ ห้า มีนา หกห้า นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตรถที่ทยอยเข้ามาถึงที่ร้านกันหน่อยนะครับ แล้วก็เตรียมที่กำลังจะเปิดตัวภายในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ก็ถ้าใครดูอยู่ในคลิปนี้ก็ เห็นนะครับ ก็คือได้เห็นเป็นที่แรกพร้อมกันนะครับ เพราะว่าบางคันผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดเลยนะครับ ก็แจ้งรายละเอียดพร้อมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็สามคันนี้รถมาถึงร้านแล้วยังมีอีกเอ่อ คันสองคันนะครับ ที่กำลังจะทยอยมาช่วงนี้ผมรับซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าง เอ่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาผมซื้อกันเกือบ ห้า ห้าหกคันแล้วนะครับ อันนี้อีกสามก็เกือบเป็นสิบแล้วครับ ก็แจ้งลูกค้าแจ้งเพื่อนๆทุกคนที่ชมอยู่นะครับ ก็คือถ้าเป็นแนวเนี้ยเป็น chopper แนวเนี้ย CTW เรารับซื้อทั่วประเทศนะครับ ท่านจะขายนะครับ ถ้าท่านแบบขี้เกียจขายเอง ขี้เกียจตอบแชท ขี้เกียจส่ง ขี้เกียจวุ่นวายอะไรเงี้ย ท่านลองส่ง รายละเอียดมาให้เราดูก่อนนะครับ ราคาได้ท่านโอเค เราโอเค ผมยินดีรับซื้อถึงหน้าบ้านนะครับ เราซื้อโคตรจะง่ายนะครับ เราเอาตังค์ไปให้ถึงหน้าบ้านโดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราจัดการให้หมดขนเอง ยกเองนะครับ ท่านรอรับตังค์อย่างเดียวนะครับ ก็ ใครมีแนวนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือใครอยากจะซื้อขายรถอะไรเงี้ย ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรถที่กำลัง มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วและที่กำลังจะเปิดตัวภายในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ เรียงไปเลยแล้วกันครับ เริ่มจากคันแรกนะครับ คันแรกนะครับ มาถึงร้านเรียบร้อยแล้ว กับใครที่ชอบแนว club style นะครับ คันนี้เป็น Honda Shadow สี่ร้อย Slasher นะครับ แต่งแนว club style นะครับ ทรงผมว่ามันใกล้เคียงพวก Dyna พวก Street Bob อยู่นะ คันเนี้ย ทรงสวยเลยแหละ เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ นี่ ถ้าใครแบบ ชอบแนว club style ผมไม่อยากให้พลาดนะ เพราะว่านานๆก็จะมีมาที ก็พอขายไปแล้วก็จะมีลูกค้าถามพี่มีแนว club style ไหมครับ อะไรเงี้ย มันก็จะไม่มีนะครับ ตอนนี้มีมาแล้ว ถ้าพร้อม อยากให้ ไม่พลาดกันนะครับ ถ้าท่าน ชอบ ถ้าท่านพร้อมซื้อนะครับ ก็คันนี้เป็น Honda Shadow สี่ร้อย Slasher นะครับ รหัส Shadow สี่ร้อย Slasher จะเป็น เอ็น ซี สี่สิบ นะครับ ถ้าเป็น Shadow Classic จะเป็น เอ็น ซี สามสิบสี่ คันนี้ เอ็น ซี สี่สิบ ตรงรุ่น Slasher นะครับ ก็ให้ดูสภาพคร่าวๆโดยรวม อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ล้างอะไรเลยนะ เพราะว่ามันจะมีฝาครอบ โซ่ฝั่งนู้นที่ผมจะต้องถอดไปลงชุบวันจันทร์ นะครับ ก็เลยยังไม่อยากจะถ่ายแบบ เปิดตัวเป็นรูปให้เพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บอะไรให้เรียบร้อยให้สวยงามก็จะถ่ายอีกทีนะครับ ก็คันนี้ก็เลยแบบจอดไหนๆก็จอดพร้อมกันแล้ว ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนว่าเฮ้ยมันเข้ามาแล้วนะนะครับ ก็คันนี้มีโม่งหน้านะครับ เป็นแนว club style นะครับ แล้วก็แฮนด์ T-bar ยกสูงนะครับ กระจก ไฟเลี้ยวอะไรเหมือนข้างบนตามแนวเลยครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็ ท้ายสั้นเหมือนพวกแบบ พวก Dyna นะครับ พวกปีเก่า พวกฮาร์เลย์หรือว่ารุ่นใหม่ๆเรียก Street Bob นะครับ ทรงได้ครับ ข้างๆโลโก้ฮาร์เลย์ร้อยปีด้วยนะครับ นี่ ถ้าชอบนะ เล็งๆไว้ได้เลยนะครับ Shadow สี่ร้อย Slasher แต่งแนว club style คันนี้เป็น Invoice สรรพสามิตนะครับ ราคาคร่าวๆ น่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่น กลางๆ ถึง หกหมื่น ปลายๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอเก็บงานรอชุบฝาที่มันลอก เสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ ใครที่ชอบคันนี้รายละเอียดส่วนตัวมาได้เลยนะครับ ผมมีรูปพอสมควรเดี๋ยวส่งให้ดูก่อนเผื่อใครแบบเฮ้ยพี่ผมพร้อมจบผมเอาเลยอะไรเงี้ย หรือแบบ พร้อมจัดติดต่อผมได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครแบบเฮ้ยขอรอดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้นะครับ โอเค คันแรกนะ Shadow สี่ร้อย Slasher แต่งแนว club style นะครับ ต่อมา อีกคันหนึ่งที่ผมว่า อยู่ไม่น่านานหรอกนะครับ คันนี้เพิ่งมาถึงร้านเมื่อกี้เลยนะครับ กับ Honda Street สี่ร้อย แต่งแนว Bobber นะครับ คันนี้สวยอยู่นะ ดูทรงแล้วก่อนนะครับล้อหน้าโต นะครับ ทรงดีพิมพ์นิยมนะครับ อยู่ไม่นานเหมือนเคยนะครับ ก็รอล้างทำความสะอาดรอเช็คเครื่องนะครับ คิดว่าวันจันทร์พรุ่งนี้ผมขอหยุดหนึ่งวันนะครับ พา ลูกไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันจันทร์เริ่มงานกันใหม่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ คันนี้ สวยนะครับ ใครที่ชอบ Street สี่ร้อยแนว Bobber เตรียมตังค์ไว้เลยนะครับ คันนี้อยู่ประมาณหกหมื่นปลายๆนะครับ เอกสารอินวอยสรรพสามิตนะครับ รถเพิ่งมาถึงไม่ต้องทำอะไรมากครับ สวยอยู่แล้วนะครับ คันสุดท้ายนะครับ เป็น Yamaha Dragstar สี่ร้อย Custom นะครับ ออกแนวแต่งแนวแบบพวก Touring นะครับ คันนี้ผมลงรายละเอียดใน YouTube แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักจะลงรูปในเพจร้านนะครับ รายละเอียดแบบเต็มๆเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะครับ คันนี้มีคลิปเรียบร้อยใน YouTube ของที่ร้านนะครับ ชื่อ search YouTube นะครับ พิมพ์ CTW Rider นะครับ คลิปล่าสุดนะครับ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ราคา หกหมื่นสองพัน นะครับ สวยอยู่นะ มีกระเป๋าข้างให้ด้วยนะครับ ก็ สามคันนี้นะครับ อยู่ร้านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมี Street สี่ร้อย Bobber อีกคันนึง แล้วก็ Yamaha Dragstar สี่ร้อย Classic อีกคันหนึ่งที่กำลังจะทยอยลงมานะครับ ก็มีเข้ามาเติมเรื่อยๆ น่าจะมีวันแคน เอส หกห้าศูนย์ อีกนะครับ ก็ถ้าเป็นแนว chopper ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามที่เพจร้านได้เลยนะครับ เราขายราคาไม่ค่อยแพงหรอกครับ ผมยังไม่เคยเจอลูกค้าด่าว่าผมขายแพงนะ ส่วนใหญ่ผมจะเจอด่าว่าทำไมพี่ขายถูกจังนะครับ เราก็ขายราคานี้มาตั้งนานแล้วครับ แล้วเราก็ยังจะคงราคานี้ให้เพื่อนๆเหมือนเดิม นะครับ ถ้าต้นทุนมันไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรมากมาย ราคารถมันยังเท่าเดิมอยู่ เราก็ขายเท่าเดิมนะครับ ก็ นะครับ โอเค สามคันนี้เดี๋ยวผมสรุปอีกรอบนะ Yamaha Red Star สี่ร้อย Custom แต่งแนว Touring นะครับ เอกสารอินวอยสรรพสามิต หกหมื่นสองพัน นะครับ คันนี้รายละเอียดใน YouTube ลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรูป เดี๋ยวตาม เดี๋ยวเร็วๆนี้ลงให้ที่เพจอีกทีครับ ถ่ายเรียบร้อยแล้ว คันนี้ทำความสะอาดเก็บงานหมดแล้วนะครับ รถก็เลี่ยมๆอยู่นะครับ มีตำหนิบ้าง มีสนิมบ้างตามอายุนะครับ ผมแจ้งก่อนนะอ่ะ ผมขอย้ำอีกทีแล้วกัน รถพวกนี้ อายุมันยี่สิบปีขึ้นทุกคันนะ นะครับ มันคือรถเก่ามันคือรถเก่านะครับ มันไม่ใช่รถใหม่นะครับ ก็มันอาจจะมีตำหนิบ้างมีร่องรอยตามสภาพตามการใช้งานบ้าง ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจนิดนึงนะครับไม่ใช่แบบ เฮ้ยได้ไปต้องใหม่กิฟเนี้ยทุกอย่างแต่ขายในราคา หกหมื่นสองพัน เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับเราก็พยายามเก็บเท่าที่จะเก็บได้แล้วเราก็ มีกำไรเหลือเราก็ขายเพื่อนๆในราคาที่มันไม่แพงมากนะครับก็บางทีเปิดราคาเนี่ยอาจจะมีตำหนิบ้างนิดๆหน่อยๆถ้าคนเล่นรถเก่าผมว่าเข้าใจแหละแต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบเพิ่งกระโดดมาเล่นอะไรเงี้ยคือ ยังไม่ค่อยมีความรู้หรือไม่ค่อย service ยังไม่ค่อยเป็นเนี่ยคือผมอยากให้ให้ให้ทำความเข้าใจเรื่องรถเก่านิดนึงนะครับคือท่านซื้อรถพวกนี้ผมจะพูดเสมอเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยรถพวกนี้พร้อมพังได้ทุกเมื่อพร้อมเสียพร้อมมีปัญหาได้ทุกเมื่อนะครับเพราะว่าอะไรอายุการใช้งานบางตัวเนี่ยมันถึงมันถึงมันถึง shelf life ของมันแล้วอะคือแบบ มันมันหมดอายุอะนะครับเราไม่รู้มันจะเสียเมื่อไหร่แต่ว่าวันดีคืนดีมันจะหมดอายุแล้วมันก็ เสียขึ้นมานะครับ วิธีแก้ง่ายคือก็คือเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าส่วนคนที่มันแก้ไม่จบเนี่ยก็คือ คนที่เปลี่ยนไม่ถูกจุด นะครับแค่นั้นเอง มันก็เลยไม่จบแต่ถ้าเรา รู้มันอะไรเสียแล้วเราเปลี่ยนส่วนใหญ่มันก็จบหมดตลอดไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกนะครับก็เนี่ยผมอยากแจ้งเพื่อนๆนิดนึงว่าโอเคมันคือรถเก่าเกินยี่สิบปีนะ นะครับมันอาจจะมีตำหนิมีอะไรที่ต้องซ่อมต้อง service บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับใครที่เล่นรถแนวนี้ผมอยากให้ทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบคันนี้ Yamaha Dragstar สี่ร้อย Classic นะครับเอกสาร Invoice สรรพสามิตราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับรายละเอียดลงใน YouTube ของที่ร้านเรียบร้อยลองเข้าไปดูได้นะครับ รถก็สวยอยู่นะครับ ใช้งานได้ขี่เที่ยวได้นะครับคนซ้อนซ้อนได้นะครับโอเค ต่อมาก็คันนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะทยอย เปิดตัวนะครับขอหยุดพรุ่งนี้วันหนึ่งนะครับเดี๋ยว วันจันทร์น่าจะได้เห็นรายละเอียดแล้วกันหรือไม่ถ้าผมไม่ได้ไปไหนพรุ่งนี้เย็นๆน่าจะได้เห็นนะครับกับเจ้า Street สี่ร้อยแต่งแนว bobber นะครับคันนี้น่าอยู่มัน หกหมื่น ปลายๆนะครับ ไม่ไม่ข้ามเจ็ดหรอกไม่เคยขายข้ามเจ็ดอยู่แล้วถ้ามันแบบว่าไม่ได้แบบแพงมาก หรือว่าซื้อมาแบบต้นทุนสูงมากนะครับก็อยู่ประมาณหก หกสิบเก้าประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดหลังเก็บงานเสร็จอีกทีนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่ง Shadow สี่ร้อย Slasher แต่งแนวขับสไตล์คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ หกหมื่น ปลายๆครับหกสิบแปด หกสิบห้า หกสิบแปดมาแล้วแหละเดี๋ยวดูต้นทุนในการไปลงชุบนิดนึงนะครับก็ทั้งหมดกี่บาทนะครับโอเคก็สามคัน ที่จะเปิดตัว เร็วๆนี้นะครับ Dragstar คันสุดท้ายลงรายละเอียดใน YouTube แล้วนะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วส่วนที่เหลือเพื่อนๆชอบคันไหนติดตามได้เลยนะครับพร้อมจบพร้อมซื้อไม่อยากรอ โทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ แปด สาม สี่ ไลน์ อุ้ย CTW นะครับผมอุ้ยติดต่อหาได้เลยนะครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาผมได้เลยยินดีรับสายยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ มีเข้ามาเพิ่มอีกสามคันนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะทยอยมาอีก เยอะนะครับ ผมจะซื้อจนกว่าตังค์ผมหมด นะครับ ถ้าตราบใดที่ยังมีลูกค้า support เรานะครับ อุดหนุนเราเชื่อมั่นเราในรถประเภทนี้ ถ้าเราขายได้เราก็ซื้อเข้าตลอดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ขายในราคาที่เราเคยขายกันแบบนี้แหละ ก็อยากให้เพื่อนๆมีรถสภาพดีราคาไม่แพงได้ขี่กันนะครับ นั่นคือความตั้งใจของผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ CTW Rider เรามีรถแนวนี้เข้ามาตลอดนะครับ เรายินดีรับซื้อขายรถประเภทนี้นะครับ หรือเอ่อท่านอยากเริ่มเล่นรถประเภทนี้ จริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อกับเราได้นะ คือถ้าท่านไปเจอรถพวกนี้ที่ไหนแบบเฮ้ยพี่ผมอยากให้พี่ช่วยดูหน่อยเนี่ย เรายินดีนะ เฮ้ยหรือพี่ผมอยากให้พี่แบบช่วยขนช่วยอะไรหน่อยช่วยดูรถแล้วก็ขนมาขนส่งมาให้ผมที ได้เสมอนะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแนวนี้เรา ค่อนข้างผมจะพูดว่าไง เราก็ค่อนข้างมีประสบการณ์กับมันพอสมควรนะครับ ผมอยู่กับมันมาผมผ่านมือพวกมันมาก็เป็นร้อยคันแล้วนะครับ ยินดีให้ความรู้ยินดีแนะนำพวกท่านได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ